พาดูบรรยากาศยามเช้านะครับที่ SC นะครับก็มีลูกค้าเข้ามาดูรถของเราค่อนข้างจะทั้งวันเดี๋ยววันนี้แอบไปสัมภาษณ์น้องเด็กฝึกงานดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ยังไม่รู้ตัวเดี๋ยวพาไป น้องวันนี้ น้องมาทำอะไรเนี่ยดูรถเหรอ
มาฝึกงานค่ะ
อ๋อเป็นเด็กฝึกงาน
ใช่ค่ะ
ฝึกได้กี่วันแล้ว
ฝึกได้6 เดือนแล้วค่ะ
อยู่นี่มา6 เดือนแล้วทำไมเฮียเพิ่งเห็นหน้าวันนี้แสดงไม่เคยมาเลย
มาค่ะ
อ๋อมาแล้วครับนี่คือน้องโดนัทนะครับเด็กฝึกงานมาจากที่วิทยาลัยอะไรลูก
วิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามค่ะ
เทคนิคพนมสารคามมาฝึกที่นี่6 เดือนแล้วเป็นอย่างไรบ้างที่มาฝึกงานที่ SC ตั้งแต่วันแรกจนถึง6 เดือนเนี่ยหนูได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์อะไรบ้าง
ได้เยอะเลยค่ะ เกี่ยวกับพวกการดูรถรถ ยี่ห้ออะไรรุ่นยังไงปียังไงค่ะ
รถที่นี่สวยไหม
สวยมากค่ะ
แล้วถ้าหนูคิดว่าถ้าหนูมีโอกาสที่จะซื้อรถเองได้หนูจะซื้อที่ SC ไหม
ซื้อค่ะ
เพราะว่าคุณภาพดีถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
นะฮะ น้องโดนัทการันตีให้นะครับน้องเป็นน้องที่น่ารักตั้งใจทำงานมากฝึกงานแต่ว่าขยันแทบจะไม่หยุดงานเลยนะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนใฝ่รู้อยากจะรู้เรื่องเทคนิคอะไรต่างๆก็ได้ไปเรียนกับ
พ่อมดสอนรีวิวค่ะ
ไอ้พ่อมด TikTok นะถูกส่งไปเรียนด้วยก็กลับมาก็ช่วย เพื่อคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยก็ขอให้ได้ความรู้แล้วก็ เอาไปให้เยอะที่สุดเหลือเวลาอีกกี่เดือนครับฝึกงานที่นี่
อีกประมาณ3 เดือนกว่าค่ะ
อีก 3 เดือนนะครับโอ้โหเร็วมากนะครับฝึกงาน9 เดือนนะฮะก็ฝากไว้บรรยากาศยามเช้าใครที่สนใจรถมือ2นะครับมาดูที่ SC Used Car ของเราตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ